สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง ออกแบบชีวิตด้วยตนเองตอนที่2ดูก่อนน้องนางผู้เจริญ ในท่ามกลางหญิงเหล่านี้ ไม่มีหญิงแม้แต่คนเดียวที่โดดเด่นเสมอเหมือนกับเธอ เธอสง่างามราวกับนางอัปสรผู้งดงามท่ามกลางหมู่เทพนรี เป็นสตรีผู้มีบุญลักษณะ เธอทำบุญอะไรไว้ จึงได้สิริสมบัตินี้มาครอบครอง การเดินทางไกลในวัฏสงสารของมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ไม่ใช่ทำกันตามลำพังเพียงคนสองคน แต่ต้องทำบารมีกันเป็นทีมใหญ่ ต้องประสานใจทุกดวง ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการทำงานเป็นทีมนั้น สมาชิกทุกคนในทีมจะต้องเป็นกัลยาณมิตรให้กับตนเองและเพื่อนร่วมทีมด้วย เพื่อช่วยกันประคับประคอง ไม่ให้ใจถึงจุดหมายปลายทาง อีกทั้งต้องอาศัยกำลังใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ต้องทุ่มเทสร้างบารมีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จึงจะไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยและมีชัยชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจภายในที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง จนเข้าถึงพระรัตนตรัยนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด มีธรรมภาษิตที่เทวดากล่าวต่อเบื้องพระพักตร์ของพระบรมศาสดาว่า คนตระหนี่กลัวภัยใดย่อมให้ทานไม่ได้ ภัยนั้นแล ย่อมมีแก่คนตระหนี่ผู้ไม่ให้ทาน คนตระหนี่ย่อมกลัวความหิวและความกระหายใด ความหิวและความกระหายนั้น ย่อมถูกต้องคนตระหนี่นั้น ผู้เป็นพาลทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เพราะฉะนั้นบุคคลควรกำจัดความตระหนี่อันเป็นสนิมในใจ แล้วให้ทานเถิด เพราะบุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ในปรโลก มนุษย์ทุกคนต่างบอกว่ารักตัวเองมากที่สุด สมดัง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิ ความรัก เสมอต้น ด้วยตนไม่มี พูดง่ายๆก็คือ รักตัวเองมากกว่าคนอื่นนั่นเอง ส่วนจะรักแบบไหน รักชาติ รักเพียงชาตินี้ หรือรักข้ามชาติ ก็ต้องมาพิจารณา ที่การกระทำ หากรักตัวเองอย่างยิ่งแท้จริง เขาจะกลัวความตระหนี่เป็นชีวิตจิตใจ เพราะรู้ว่าความตระหนี่เป็นภัยในวัฏฏะ กลัวจะลำบากยากจน ไม่อยากเป็นมหาทุกขตะข้ามชาติ จึงรีบขจัดความตระหนี่ ซึ่งเปรียบเสมือนสนิมในใจออกไป โดยเร็ว คนมีบุญจะสอนตัวเองไม่ให้ตระหนี่ เพราะคนตระหนี่ไปเทวโลกไม่ได้ จะไปได้ต้องย่ำยีความตระหนี่ให้หลุดพ้นออกจากใจ ด้วยการหมั่นทำบุญให้ทานสม่ำเสมอ ซึ่งแตกต่างจากผู้ ไม่รู้ที่กลัวอดอยาก ยากจนจึงไม่ให้ทาน มีความตระหนี่อย่างเหนียวแน่น เพราะ เขาไม่รู้ว่า ความตระหนี่คือการทำร้ายตัวเอง ไม่ใช่รักตัวเอง บัณฑิตกับคนพาลมองต่างมุม เข้าใจตรงกันข้ามอย่างนี้แหละ ดังนั้น ชีวิตในปรโลกของบัณฑิต จึงมีแค่ สุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ดังเรื่องของพระโพธิสัตว์ ในสมัยหนึ่ง เกิดเป็นคนยากจน แต่หลังจาก ที่สลัดความตระหนี่ออกจากใจ ด้วยการถวายขนมกุสมาศ แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ครั้นละโลกแล้ว ได้เกิดเป็นพระเจ้าพรหมทัต ได้ครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ที่เป็นเช่นนี้เพราะท่านรู้จักออกแบบชีวิต ให้กับตนเอง ไม่ยอมจนอีกต่อไป แต่การจะข้ามความจนไปได้ ก็ต้องกล้าเป็นผู้ให้ก่อน บุญจึงส่งผลให้ท่าน ได้เป็นพระราชา เป็นผู้มีสมบัติมากมาย เรื่องของพระองค์ยังมีต่อ เมื่อได้เป็นพระราชาแล้ว ทรงไม่ประมาท และด้วยความที่ระลึกชาติที่ผ่านมาได้ จึงทรงแต่งเป็นเพลง ไว้ขับร้อง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า การปรนนิบัติพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย มีผลหาน้อยไม่ เชิญดูผลของการถวายก้อนกุสุมาศที่แห้งและมีรสจืดชืดเถิด โปรดดูผลแห่งการถวายก้อนขนมกุสุมาศที่เป็นเหตุให้เรามีช้าง โค ม้า ทรัพย์ และข้าวเปลือกมากมาย และนางสนมนารีเหล่านี้ ได้เปรียบด้วยนางอัปสร เชิญดูผลของการถวายก้อนขนมกุสุมาศเถิด ตั้งแต่นั้นมาเหล่าหญิงฟ้อนของพระโพธิสัตว์และชาวเมืองทั้งหลายต่างพากันร้องเพลงนี้ ซึ่งเป็นเพลงที่นิยมกันมากที่สุด เพราะคิดว่าเป็นเพลงที่พระราชาทรงโปรดปรานฝ่ายอัครมเหสีของพระราชาอยากรู้ที่มาของเพลงนี้ จึงทูลถามเรื่องแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงบทนี้ พระราชาทรงเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะให้มหาชนรับรู้ถึงอานิสงส์ของการให้ทาน จึงให้ตีกลองเป่าร้องไปทั่วเมืองว่าให้มารับฟังแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงบทนี้ ทรงให้สร้างรัตนบัลลังก์ที่ลานพระลานหลวง ทรงพระเทวีทรงประดับประดาด้วยเครื่องประดับทุกอย่าง ทูลถามพระราชาเป็นครั้งที่สองว่า ข้าแต่เสด็จพี่ ขอเสด็จพี่โปรดตรัสบอกเนื้อร้องของเพลงมงคลที่เสด็จพี่ปลื้มพระทัยเดี๋ยวนี้เถิด พระโพธิสัตว์ทรงไขปริศนาของเพลงมงคลด้วยการเล่าเรื่องของพระองค์ในอดีตตั้งแต่ครั้งเป็นหนุ่มยากจน แล้วได้มาเกิดเป็นพระราชา ก็เพราะได้ถวายขนมกุสุมาศแด่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ด้วยอานิสงส์แห่งการสลัดความตระหนี่ในครั้งนั้นทำให้พระองค์ได้เป็นเจ้าของสมบัติทั่วทั้งแผ่นดินเช่นนี้ พระเทวีทรงสดับแล้ว มีพระทัยเลื่อมใสยิ่งนัก เนื่องจากเป็นหญิงมีปัญญา จึงทูลว่า ข้าแต่มหาราช หากพระองค์ทรงตระหนักถึงอานิสงส์ของการให้ทานเช่นนี้ แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอพระองค์ทรงถวายทานแด่สมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมก่อน แล้วจึงเสวยในภายหลัง ขอพระองค์อย่าทรงประมาท ทรงหมุนล้อคือพระธรรมเถิด ข้าแต่มหาราชผู้ทรงเป็นอธิบดี ในกุศลธรรมขอพระองค์ อย่าได้ทรงดำรงอยู่ในอธรรม โปรดรักษาทศพิธราชธรรมไว้เถิด ทศพิธราชธรรม10ประการได้แก่ ทาน ศีล การบริจาค ความซื่อตรง ความอ่อนโยน ตบะคือความเพียร ความไม่โกรธ ความไม่เบียดเบียน ความอดทน และความไม่ประพฤติผิดพลาด พระโพธิสัตว์ทรงเห็นว่าเป็นข้อแนะนำที่ดี จึงตั้งใจจะประพฤติธรรม บำเพ็ญทศพิธราชธรรม นอกจากนี้ ทรงตรวจดูสิริลักษณะของพระเทวี พลางตรัสว่า ดูก่อนน้องนางผู้เจริญ ในท่ามกลางหญิงเหล่านี้ ไม่มีหญิงแม้คนเดียว ที่โดดเด่นเสมอเหมือนกับเธอ เธอสง่างามราวกับนางอัปสร ผู้งดงามท่ามกลางหมู่เทพนารี เป็นสตรี ผู้มีบุญลักษณะ เธอทำบุญอะไรไว้ จึงได้สิริสมบัตินี้มาครอบครอง เนื่องจากพระราชาพระราชเทวี เป็นหญิงคู่บุญที่ระลึกชาติได้เช่นเดียวกับพระราชา พระนางจึงได้ทูลเล่าว่า ชาติที่แล้วได้เกิดเป็นหญิงรับใช้ของเศรษฐี เป็นผู้สำรวมระวังเลี้ยงชีพโดยชอบ มีศีล ไม่ทำบาป ในที่ลับและที่เปิดเผย นางเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า กำลังเดินไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน ทั้งทั้งที่ตัวเองหิวกระหาย เพราะทำงานหนัก เพิ่งจะได้รับอาหารที่เจ้านาย แบ่งมาให้เพียงเล็กน้อย แต่เพราะมีจิตเลื่อมใส อยากถวายทาน จึงตัดใจถวายพระราชอาหาร ส่วนนั้นแด่พระพุทธเจ้า เพราะผลแห่งกรรมนั้น จึงทำให้นางได้มาเป็น อัครมเหสี ผู้เลิศกว่าหญิงใดในปฐพีนี้ ครั้นพระราชา และพระมเหสีตรัสเล่าบุพกรรมของตน โดยพิสดาร ให้แก่มหาชนได้รับฟังเช่นนั้นแล้ว ต่างมีจิตเป็นกุศลเช่นเดียวกันว่า ต้องเอาบุญต่อบุญ เอาสมบัติต่อสมบัติ จะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นคนยากจนเข็ญใจอีก ซึ่ง จะเป็นเช่นนั้นได้ ก็ต้องเริ่มต้นจากการให้ทาน จากนั้นทั้งสองพระองค์ มีจิตเป็นสมานฉันท์ ให้ทรงสร้างศาลา6แห่ง คือที่ประตูเมืองทั้ง4แห่ง ที่ใจกลางเมือง1แห่ง และที่ประตูราชวังอีก1แห่ง ทรงบริจาคทานจนตลอดชีวิต ทรงรักษาศีลจนถึงวันที่พระก็ทรงรักษาอุโบสถศีล ดำรงตนเป็นต้นบุญต้นแบบของมหาชน ครั้นละโลกแล้วก็ได้ไปเสวยสุขในสวรรค์ เราจะเห็นว่าชีวิตของผู้ที่รักตนเอง กลัวความลำบากยากจนนั้น เขาจะย่อมให้ความตระหนี่มามีอิทธิพลเหนือจิตใจ จะไม่หวงแหนเสียดายทรัพย์ของตน ยิ่งมีมากก็ยิ่งให้มาก แล้วให้ด้วยความอยากให้อีก และไม่เคยอิ่มในการให้ทานเลย เหมือนทะเลไม่เคยอิ่มน้ำ เพราะยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ห่วงคือไล่ไล่ ให้คือเรียก นี่คือคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง และได้ออกแบบชีวิตของตนเป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ทำบุญก็ทำด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาจริงๆ เป็นการทำอย่างเต็มกำลัง ไม่ใช่ตามกำลัง ทำอย่างสุดหัวใจ ไม่ใช่ทำด้วยความจำใจ ทำแล้วต้องรู้จักอธิษฐาน เป็นการตั้งผังสำเร็จไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรารักตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาชักชวน ให้ลงมือทำไปเลย เมื่อถึงคราวที่สมบัติใหญ่เกิดขึ้น ก็จะเป็นสมบัติอัศจรรย์ ไม่เป็นสองรองใคร นี่คือการวางแผนผังชีวิต การสร้างบารมี เพื่อไปถึงที่สุดแห่งธรรม ที่ควรตระหนักให้ดีกันไว้ทุกคน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ